แล้วกูย่างลัดตาหาใส่กบคมเนี่ย ไล่ไล่ไปเรื่อยไป ย่างได้พี่ฮอดบ้านมันใกล้เด้อ
สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮม ชาแนลครับ
บ่ได้เอาถังน้ำแข็งมาไว้บนโฮมนี่
เออ
เพิ่นเอาถังขาวมาขึ้นมาสามใบ
มื้อนี้มาสูบปลาครับ สูบน้ำจับปลาครับ กับทีมงาน แก้วหน่อยไหม ลูกหลานแก้วสั่นไหม อยู่เบาะอะ
แก้วลิมิเต็ด
เอาอยู่หน้ารถลงมานำเนี่ย
ยัง
เอาลงมาแล้ว
นั่นดี
นี่นะครับ บรรยากาศ ก็สูบก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
เตรียมพร้อม พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ พร้อมเสมอ
เฮ้ย ย่างไปเร็วแท้
ถ้าสูบเป็นสีมันถู
เติมน้ำมันก่อน นี่นะครับ
เขาก็ว่าสูบน้ำ
มื้อแลงนอนนี่นะครับ
บอกได้เลยลุงเอก
มันหลาย มันอันนี้ออกบ่ทัน
เขาระวังบ่ทัน
ว่ามันโพดพลาดเลย
เขาแนมบ่ทัน
นะครับ อยู่ทง
เอาลุงเอกเจ้าหยาดมันเจ้ามาหยาดไปเนี่ย
เออ จะมาหยาด เอาวุโสตัวว่าหยาดกว่าหมู่ไง
เหลือของผมผู้เดียวครับ บ่ทันสูบ นั่นก็สูบแล้ว
ไอ้นี่บ่ทันสูบวะนี่
กับตัวนี้ กับตัวนี้ครับ
ปลาคอนี่เป็นเส้นเป็นเส้นเลยดูลุงอัน
หลายนี่ปลาสางนี่นะ
เออ เป็นเส้น
ปลาสางนี่หลายเลยครับ หลายทุกปี
หลายทุกปีเลยปลาสาง
แต่ว่าของผมก็มีเงินก็สิขุดใหม่กันแหละครับ ให้มันลึกกว่านี้จักหน่อย มันตื้นโพด
มันใหญ่นำ
ขุดขยายออกจักหน่อย
เฮ็ดสางใหญ่พอดีเลย
กูก็เอาดินไว้ฝั่งนี้แหละ ไว้เฮ็ดเถียงนาอยู่นี่
พอเฮ็ดเถียงนาแล้วก็ยามเฮาเฮ็ดขุดสระ ถ้าสมมุติเขาหน้าน้ำ
แต่ล่ำไปหลัง
บ่มีเขาเนาะ เพราะเอิ้น
มันน่าใส่บ่
เขาบ่มีน้ำไง ได้สูบน้ำใส่
ก็อยากเจาะน้ำอยู่เลย เมียข่อยบ่ให้เจาะ
แม่นมาใส่หลังมือ
เจาะใส่โซลาร์เซลล์ไว้
เห็นบ่พ่อใหญ่น่ะมันเจาะเด้นั่น เห็นบ่ครับ มันเฮ็ดโคกหนองนา ทางโคกหนองนา
เขาไกลมันบ่ได้
ครับ
ไกลแต่ว่ามีคนกวน
นะครับ เริ่มสูบแล้วครับ กับมื้ออื่นเช้าไปแล้วครับ จึงจะได้จับ ก็อาศัยมานอนเล่นท่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศ หาอยู่ท่งอยู่ท่าครับ เก็บอุปกรณ์มาเลยครับ มาลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นเช้า ว่าจิได้บ่ได้ครับปลา สระน้อยๆครับ บ่ใหญ่ดอก มาสามคนครับ มื้อแลงครับ จะสิมาหลาย มื้อแลงสิมาปาร์ตี้ครับ
แม่น มื้อแลงเยี่ยม
สระน้อยๆครับ โครงการอาจสิมีขุดใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับ ก็จะเฮ็ดเถียงนาไว้อยู่ อันนั้นก็อาหารสู่ปลากินนำกัน รอลุ้นมื้อเช้าครับ นี่ก็เริ่มบรรเลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ 5 โมงครับ ครับ คอยลุ้นกันครับ
ก็เลยขอเมียคนละ 1,500 เหลือนั่นก็เมียค่าน้ำมัน มันได้ 6,000 กว่าบาท ที่แรกว่าจะเอาผู้เดียว
นะครับ บรรยากาศ
มันบินขึ้นอยู่ แต่ว่ามันอยู่ไปอยู่อ่าว
ตอนนี้ครับ
อ่าวที่มันไปหม่องสุดท้าย เจ้าเข้าใจบ่ คือเจ้าคิดว่าหน้าจอจังใดก็มีแมงดา
โอ้ย ถ้าพี่กางเต็นท์แล้วครับ นะครับ รอสูบ มื้อเช้าไปแล้วครับ จะได้จับมาลุ้นกันครับ ว่าจะมีปลาบ่ บรรยากาศครับ
เจ้าสังเกตว่า มันเป็นหยังแมงดาคืออยู่น้ำนิ่งๆ เนาะ น้ำนิ่งเด้
แมงดาไข่น้ำปลา
บรรยากาศอยู่ท่งครับ
แต่ตัวนี้น้ำมันไหล แต่มันก็ลง มันก็มีอยู่ปลาย
บรรยากาศครับ สูบปลาครับ นะครับ น้ำใกล้บกแล้วครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งปลาว่ามันจะบืนเนาะ ตอนเว็นบืนหลายตัวอยู่ครับ ใกล้บกครับ จักสิหลายบ่หลายครับ รอลุ้นมื้อเช้าแล้วครับ บรรยากาศ เห็นไหมครับ ตามนี้ครับ จะหลายบ่หลาย มีปลาบู๊หน่อยๆ นะครับ นี่ก็เช้าแล้วครับ น้ำก็บกแล้ว แต่บกบ่ทันดีครับ หนาวครับ โอ้ อากาศเช้าๆ ครับ หนาวแล้ว หนาวแล้ว มีบ่
ปลาไหลอยู่ครับผม
มีบ่ 10 ตัวบ่นี่ปลาเนี่ย
แต่พ่อใหญ่ก็สิได้อยู่ดอกครับ
เห็นแล้วตัวหนึ่ง ดิ้นแป๊บๆๆๆ เอ๊ะ ไม้ไผ่ข่อยหายไปไสเบิดวะ จะเห็นไม้ไผ่บ่ เอ้า ไอ้ยะ ผู้ใดมาลักไม้ไผ่ไปวะ อุ้ย หนาวครับ <laughs> บ่อยากลงน้ำเลยครับ สูบแล้ว บ่ได้ บ่ได้จะมาจับ <laughs> ไปได้มีบ่ครับ บ่พอขึ้นหรือบ่ครับ เอาไว้คนอื่นจับนำแน่เด้อ <laughs> เป็นตาได้ต้มบ่ล่ะ
ปลาค่อน้อย
สระน้อยบ่ครับ แต่ว่าสูบเบิดขึ้น <laughs> นั่นๆๆๆๆ
นี่มันอยู่บวกนี่หลาย
โอ้ เสียดายมัน อยากขุดอยู่เลย จัดซะบ่ปีนี้
จัดเลย ปีหน้าได้ขึ้นปลา ปลาไหม แก่นกว่าเหรอ ตาคน
ปลาก็ช่วยอะ เขาแก่นอะ
บ่ฮอด ถึงบ่ บ่ฮอดตันดอก
มาแล้ว
บ่ฮอด บ่ฮอด บ่ฮอด
บ่พันกิโลอยู่
บ่
วางอัน 1,700 1,800 ค่าลูกน้องมันแก่น
มันแรงนะพี่มัน
มันแรง
อันแรงเด้ เขาคุ้มหว่านแหเบิดปีว่าสัตว์เนาะ
ก้อยปลาครับ
หว่านงุ้มพร้อมเนาะ
ก้อยปลาปิ้งปลานะครับ ปลาจีครับ ปลาจี จีปลา
ปลากี้ ปลากี้ จี้ปลาว่ะ
บอกผิดครับเลยว่า
เออ ไม่เข้าใจว่าซั่นเนาะ
กินรถไปหยังเบิดน้ำมัน
มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันครับ
ว่าเราบึกบัดนี้
กินนำพี่นำน้องครับ
ขี่รถแม่เบิดเลย
นำพ่อนำแม่ ลุงป้าน้าอา
ก้อยปลาครับผม ก้อยปลา
ใครอยู่ผู้จะกินเบียร์มาก่อนเนาะ
จับสายไงครับ จับมาทันแล้วอยู่ <laughs> ได้สู้กับสองมือครับ
สร้างบักใหญ่หนึ่ง สูบอยู่สองมื้อ
สร้างบักใหญ่เลยครับ ได้นอนคืนสูบครับมึงก็
จับมาทันหมดอยู่ เหลือครึ่งหนึ่ง
เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ
บอกกันเลย ผู้ใดเอาไม้ไผ่ไปเมื่อคืนเนี่ยหายาก
ผู้ใดลักไม้ไผ่ผมไปเอามาคืนเลยนะครับ
ไปเบิ่งตัวนี้นะ
ผมเอาไม้ไผ่มาลงไว้เต็มสางครับ ตอนมาสูบบ่เห็นพออันนี้เลย พองาเลยครับ
มัดก็บ่มี มัดมาใส่ก็มี
เจ้ามัดบ่เห็นเลยสิตัวมัด
โอ้ สุดยอดครับ พี่น้องผมหลายครับ
พี่น้องหลาย พี่น้องในบ้านนี่หลาย
มากินข้าวนำกันนะครับ กินแล้วก็สิลงใหม่ครับ
ว่าปีนี้ไม่ได้หลายอย่างค่ะเลยป่า คันสร้างใหญ่จักหน่อย
จับเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ได้พอกินอยู่ครับ อันนี้ได้ปลาเข็ง อันนี้ก็ปลาเข็งครับ อันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุกอะ โอเค นี่ครับปลาค่อ ลุงงาน ยกไหม ยกขึ้น มึงได้หลายวะ
ไซส์ 100 โลครับ
ปลาค่ออะไรวะ
100 กิโลครับ
10 โลนี่แหละครับ ก็พอได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินครับ นี่ครับ
มา 10 เด้อนั่น เกิน 10 อยู่นี่
พอได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินครับ
ยกสองคนนี่ขึ้นบ่เนี่ย
<laughs> ขึ้นแล้ว ไปครับ
ขาดขวกเลย
จบภารกิจครับ
เฮ้ยทน มาสร้างมืออีกแล้วว่ะ น้ำหนักมือเจ้ามันเป๊ะนะ ผมมา 20 กิโลพุ่นนะ ฮอดว่า 20
10 กว่า
เท่าไหร่
12 13
โอ้ย บ่แม่นหรอ 10 เท่าไหร่
บ่แม่นฮอด 20 อยู่บ่
ฮอดอยู่ 20
ได้ประมาณ 20 นี่เนาะ นะครับ เรียบร้อยครับ
ครับ เบิ่งตัวนี้ครับ
โอ้ย แล่นออกดิ แล่นลง แล่นเลยคุบนี่ ไปไปไป ยก
มีตัวงามๆ ครับ
มายก ยก มาลงกัน คนละข้าง
แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ค่อยพ้อกันในคลิปหน้าครับ
คนละข้างนะ
จบภารกิจแล้วครับ จับปลา
นี่ นี่ เอาสองคนนี่แม่ เออ ยกไป
คลิปนี้ก็
มันหนัก มันเบา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มันเลยนะครับ ขอบคุณครับ